เอาละครับมาต่อกันข้อที่ สิบแปด นะครับก็ยังคงเกี่ยวกับเรื่องมุมอยู่เหมือนเดิมแล้วก็จะเป็นมุมที่เกิดขึ้นภายในวงกลมนะครับสำหรับข้อที่ สิบแปด นั้นนะครับเขามีรูปวงกลมหนึ่งวงมาให้แล้วก็มีเส้นตรงเส้นหนึ่งนะครับก็คือ พี คิว เนี่ยนะครับมาสัมผัสกับวงกลมแล้วก็ เอ บี เนี่ยนะครับเป็นมุมอ่าเป็นเส้นตรงนะก็คือเป็นคอร์ดของวงกลมเนี่ยนะครับทำมุมกับเส้นสัมผัสนะครับห้าสิบห้าองศาโจทย์ข้อนี้ถามหาบอกว่านะครับมุม x นะครับกลางกี่องศาที่เราครับหลักการเบื้องต้นก่อนเลยนะครับถ้าเกิดนักเรียนหามุม B ออกมาได้ก็คือมุมนี้นะครับนะมุมนี้นะครับจบเลยนะครับนักเรียนก็สามารถ ตอบโจทย์ข้อนี้ได้เพราะว่ามุม B เนี่ยจะเป็น ครึ่งหนึ่งนะครับของมุมที่จุดศูนย์กลางก็คือมุม O นั่นเองก็คือค่าของ x โอเคไหมครับดังนั้นถ้าเกิดสมมุตินะฮะ มุม B เท่ากับสิบองศาที่มุม O เนี่ยก็ต้องกลางกี่องศาลูกยี่สิบองศาเพราะว่าเป็นสองเท่าโอเคไหมอันนี้จากข้อเมื่อกี้เลยนะครับดังนั้นอันดับแรกสิ่งหนึ่งที่หนูต้องรู้อีกอันหนึ่งที่ Kruguy บอกเลยก็คือนะครับให้หนูสร้างรูปสามเหลี่ยมนะครับ A B C อ่าตอนนี้มันยังไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมถูกไหมครับอ่า Kruguy เพิ่มมานะครับมองดู ถ้ามีรูปสามเหลี่ยมนะ A B C แนบอยู่ภายในวงกลมเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ และมีมุมที่เกิดจากเส้นสัมผัส มากระทำกับด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมที่แนบภายในวงกลมเนี่ยนะครับก็คือตรงนี้นะครับห้าสิบห้าองศาตรงนี้นะครับมากระทำกับด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมหรือคอร์ดของมันนะครับเราพบว่ามุมนั้นมุมดังกล่าวจะมีค่าเท่ากับมุมที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ดนั้นก็คือมุมทั้งหมดตรงนี้นั่นเองช้าๆนะลูกตรงนี้เลยนะนะครับดังนั้นตรงนี้เท่ากับห้าสิบห้าองศาบีบบังคับให้เท่ากับตรงนี้ด้วยจะต้องมีมุมเท่ากับห้าสิบห้าองศาด้วยจบเลยลูกนะฮะจบเลยลูกเพราะอะไรลูก เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วใช่ไหมครับสมบัติรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือมีมุมที่ฐานทำไมกันลูกเท่ากันถูกไหมครับอ่าสองมุมแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นมุมที่ฐานด้วยก็คือต้องกางกี่องศาเช่นเดียวกันครับห้าสิบห้าและมุมตรงนี้เราเรียกว่าเป็นมุมยอดนั่นเองใช่หรือไม่ดังนั้นมุมที่ฐานห้าสิบห้าบวกห้าสิบห้าได้เท่ากับหนึ่งร้อยสิบบีบบังคับให้มุมที่ B นะครับต้องเป็นเท่าไหร่ครับถึงได้หนึ่งร้อยแปดสิบครับเจ็ดสิบองศาแล้วนะครับดังนั้นมุมที่ x จะต้องเป็นสองเท่าของมุมที่ b ถูกไหมครับ x ก็เลยต้องกางเท่าไหร่เลยลูกหนึ่งร้อยสี่สิบองศาข้อนี้ตอบข้อสามได้เลยทันทีเป็นไงลูกเนี่ยสมบัติแค่นี้นะครับที่ควรรู้เอาไว้ด้วยนะครับถัดมาเลยข้อที่สิ เก้านะครับข้อสิบเก้าเนี่ยเป็นการแยกตัวประกอบโอ้บ้านๆแล้วแบบนี้นะครับช้าอยู่ใหญ่ลุยสิครับนะครับแบ่งเป็นสองเล็บครูกายบอกเลยนะก่อนที่จะไปขึ้นชั้นม สี่ การแยกตัวประกอบเนี่ยเอาให้คล่องเลยครับเพราะว่าเป็นพื้นฐานของการเรียนต่อในชีวิตม.ปลายเลยนะฮะยิ่งใน part คำนวณใช้แน่นอนนะครับอ่ะ สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ เจ็ด เอ็กซ์ บวกสองนะครับอะไรคูณกันได้ สาม เอ็กซ์ กำลังสองตัวหน้าก็คือเป็น สาม เอ็กซ์ กับ x ก็แล้วกันโอเคไหมครับครูกายเคยย้ำนักย้ำหนาแล้วว่าถ้าขึ้นต้นด้วยลบตามด้วยบวกสองเล็บนั้นต้องเป็นลบกับลบโอเคไหมครับแล้วก็มีคู่เดียวที่คูณกันแล้วได้ตัวหลังก็คือสองเนี่ยก็คือมีคู่เดียวครับก็คืออะไรครับหนึ่งกับสอง สองกับหนึ่งนั่นเองถูกไหมครับทีนี้ตรงกลางเราได้เท่าไหร่ลูกตรงกลางได้ลบ เจ็ด เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นเราต้องรวมตรงกลางออกมาได้ เจ็ด เอ็กซ์ นะครับเพราะฉะนั้นหนูใช้เลขอะไรดีอ่ะครูกายให้สองตรงนี้ครูกายให้หนึ่งตรงนี้นะครับดังนั้นเช็คซิว่าคำตอบเราถูกหรือผิดเช็คจากไหนลูกยิ้มน้อยแล้วก็ยิ้มใหญ่โอเคไหมครับอ่ะยิ้มน้อยได้ไหร่ครับคูณกันได้ลบ หนึ่ง เอ็กซ์ ครับยิ้มใหญ่ได้ลบ หก เอ็กซ์ รวมกันได้ไหร่ครับลบ เจ็ด เอ็กซ์ แสดงว่าเราแยกตัวประกอบถูกแล้วดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อที่สามสามารถสลับวงเล็บได้นะลูกนะฮะเอา x ลบสองไว้ข้างหลังหรือ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งไว้ข้างหลังก็ได้นะสลับวงเล็บได้โอเคต่อไปเลยลูกข้อยี่สิบแล้วนะครับข้อยี่สิบโจทย์เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยพ่อมีอายุเป็นหกเท่าของบุตรนะครับปัจจุบันนะอ่ะครูกายเขียนก่อนปัจจุบัน นะฮะพ่อมีอายุเป็นหกเท่าของบุตรดังนั้นถ้าเกิดครูกายให้นะฮะ มีบุตรกับพ่อใช่ไหมฮะบุตร เท่ากับ x ปี พ่อจะต้องเท่ากับเท่าไหร่ลูก หก เอ็กซ์ พักไว้ อย่างนี้นะนี่คืออายุปัจจุบันจากนั้นทำไมต่อลูกเมื่อสองปีก่อนแสดงว่าย้อนอดีตไปสองปีอายุก็ต้องทำไมลูกลดลงถูกไหมฮะอ่ะเมื่อสองปีก่อนเขามีอายุแปดเท่าของบุตรช้าๆนะครับย้อนไปฮะย้อนไป ย้อนไปสองปีแสดงว่า อายุของพ่อก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ จากอายุปัจจุบันเป็น x ดังนั้นพ่ออ่ะบุตรก่อนแล้วกันนะบุตรก็ต้องเป็นอะไรครับ บุตรก็จะต้องเป็น x ลบสองในขณะที่พ่อก็ต้องเป็นอะไรลูก หก เอ็กซ์ ลบสองทุกทุกคนต้องลบด้วยสองถูกไหมแต่ทีนี้มาดูครับอ่าปรากฏว่า อ่าเมื่อสองปีก่อนเขามีอายุเป็นแปดเท่าของอายุของบุตรถูกไหมฮะอ่ะนั่นหมายความว่าพ่อเนี่ยนะครับพ่อ นะฮะเท่ากับแปดเท่าของบุตรณอดีตถูกไหมครับอ่ะแสดงว่าพ่อณอดีตเป็นอะไรฮะ หก เอ็กซ์ ลบสองจะเท่ากับจะเท่ากับแปดเท่าของบุตรบุตรณอดีตก็คือเป็น x ลบอะไรลูกสองเหมือนกันถูกไหมถามว่าปัจจุบันพ่อเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจากสมการตรงนี้เราไปแก้หา x ก่อนนั่นคืออายุของบุตรก่อนนะลูกนะฮะจัดการลุยเข้าไปข้างในวงเล็บเลยลูกกลายเป็นอะไรครับ แปด เอ็กซ์ นะครับลบด้วยใครครับลบด้วยสิบหกฝั่งซ้ายเป็น หก เอ็กซ์ ลบด้วยสองแบบนี้ถูกไหมครับย้ายข้างครับย้ายตัวแปรไปอยู่กับตัวแปรตัวเลขไปอยู่กับตัวเลขโอเคไหมครับ Kruguy ย้าย หก เอ็กซ์ ไปหา แปด เอ็กซ์ ครับลบกันเหลือ สอง เอ็กซ์ ลบสิบหกจากลบย้ายไปบวกลบกับสองเหลือเท่ากับสิบสี่นั่นหมายความว่า x เดียวเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองลูกเจ็ดโอเคไหมครับ x เดียวเท่ากับเจ็ดดังนั้น x คืออายุปัจจุบันของบุตรแต่พ่อโจทย์เขาถามหาถึงพ่อถูกไหมครับดังนั้นพ่อนะอายุปัจจุบันเป็นเท่าไหร่หนูก็แทน x เป็นเจ็ดลงไปดังนั้นพ่อจะมีอายุเท่ากับหกคูณเจ็ดก็เท่ากับสี่สิบสองปีนั่นเองข้อนี้จึงตอบข้อที่หนึ่งฝึกเลยนะลูกนะครับต่อไปข้อยี่สิบเอ็ดลูกข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่า ขายเสื้อไปตัวหนึ่งในราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาท ขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าต้องการกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องขายไปในราคาเท่าไหร่ โอเคไหมขายเสื้อตัวหนึ่งไปในราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทปรากฏว่าขายแบบนี้มันทำไมลูกขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าต้องขายให้ได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะต้องขายไปในราคากี่บาทเพราะฉะนั้นอันดับแรกก่อนเลยหนูต้องไปหาราคาทุนก่อนถูกไหมครับอ่านะครับต้องไปหาราคาทุนก่อนเอ๊ะทำยังไงล่ะอันดับแรกอา Kruguy เขียนแผนภาพข้อแบบนี้ให้เข้าใจก่อนก็แล้วกันนะครับตอนนี้สิ่งที่หนูต้องทำความเข้าใจคือคำว่าราคาทุนถูกไหมกับขาดทุนกับกำไรนะสมมุติที่รักคะถ้าเกิด Kruguy บอกว่า ขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าต้นทุนหนึ่งร้อยเราขายออกไปเท่าไหร่ลูกขายออกไปแปดสิบถูกไหมฮะอ่าถูกไหมแต่อันเนี้ยเราขายไปหกร้อยหกสิบแต่ไม่รู้ว่าราคาทุนเท่าไหร่นะแสดงว่าสิ่งที่เราต้องการหาคือหาราคาทุนถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ Kruguy เริ่มจากหนึ่งร้อยก่อนถ้าอยากให้ขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าทุนเราเท่าไหร่ลูกทุนเราเท่าไหร่ทุนเราหนึ่งร้อยเราจะหาราคาทุนนะตอนนี้นะครับเอาทุนไว้ข้างหลังโอเคป่ะทุนหนึ่งร้อยเราต้องขายไปเท่าไหร่ครับให้ขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับนะฮะอันนี้เราจะให้หาขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะลูก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับอ่าหมายความว่าทุนหนึ่งร้อยเราต้องขายไปเท่าไหร่ครับแปดสิบเพราะว่ามันลดไปยี่สิบถูกไหมล่ะร้อยละยี่สิบพูดง่ายๆเออนะขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งร้อยโอเคไหมดังนั้นถ้าเกิดทุนหนึ่งร้อยก็ต้องขายไปแปดสิบแต่ตอนนี้เราขายไปเท่าไหร่ลูกขายไปหนึ่งร้อยหกสิบถูกไหมถามว่าราคาทุนเท่าไหร่เราเทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยลูกหลักการเทียบบัญญัติไตรยางศ์คือเอาหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยไปทำไมลูกคูณกับหนึ่งร้อยแล้วหารด้วยใครครับหารด้วยแปดสิบลูกนะครับตัดออกมาปึ๊บปึ๊บแปดอะไรได้สิบหก แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหกแสดงว่าต้นทุนเรากี่บาทลูกสองร้อยบาทถูกไหมฮะต้นทุนจริงๆเราสองร้อยบาทเช่นเดียวกันถ้าเกิดเราอยากขายแล้วให้มันได้ทำไมลูกขายแล้วให้ได้กำไรล่ะตอนนี้เรารู้แล้วนะต้นทุนสินค้าเราเนี่ยสองร้อยบาทดังนั้นอยากให้ได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะต้องขายไปกี่บาทล่ะจริงๆถ้าเกิดใครแบบว่า สเต็ปได้แล้วเนี่ยนะร้อยหนึ่งได้กำไรยี่สิบบาทก็ต้องขายไปหนึ่งร้อยยี่สิบดังนั้นสองร้อยก็ต้องขายเท่าไหร่ครับสองร้อยสี่สิบบาทถูกไหมอ่ะแต่เราจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ให้หนูเห็นก่อนนะครับอ่ะถ้าเกิดกำไรนะตอนนี้เราเราอยากหาอะไรครับเราอยากหาราคาขายถูกไหมครับเอาราคาทุนขึ้นครับทุนหนึ่งร้อยอยากได้กำไรยี่สิบก็คือร้อยละยี่สิบนะฮะหนูต้องขายไปกี่บาทครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่ตอนนี้ทุนจริงๆเรามีอยู่เท่าไหร่ลูกอ่าสองร้อยบาทดังนั้นเราต้องขายในครั้งนี้เป็นเท่าไหร่หนูก็เอาหนึ่งร้อยยี่สิบคูณด้วยใครครับสองร้อยแล้วหารด้วยใครครับหนึ่งร้อยตัดครับสืบสืบก็คือเท่ากับสองร้อยสี่สิบที่ Kruguy บอกไปเมื่อกี้นี้นั่นเองโอเคไหมข้อนี้ก็เลยต้องตอบอะไรลูกนะฮะข้อนี้ก็เลยต้องตอบข้อสี่นั่นเองโอเคไหมครับเนี่ยบ้านๆเลยความรู้เด็กป หกซะด้วยซ้ำไปนะลูกโอเคนะสู้ๆนะต่อไปข้อที่ยี่สิบสองลูกเอาละนะครับอ่าอันนี้ก็คือเปรียบเทียบเกี่ยวกับเรื่องอะไรละเนี่ยนะครับอ่ามีคะแนนเต็มนะครับมีเปอร์เซ็นต์อยู่เหมือนเดิมนะครับอ่ะเรามาดูทีละอันนะลูกนะฮะโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าธานีทำข้อสอบคณิตศาสตร์ได้ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ วิทยาศาสตร์ได้ สามสิบแปดคะแนนนะครับ จากคะแนนเต็มห้าสิบคะแนนฟังใหม่นะครับทำข้อสอบคณิตศาสตร์ได้ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เรามาดูทีละอันช้าๆนะช้าๆนะตอนนี้เราพูดถึงคณิตศาสตร์ นะคณิตก่อนนะครับได้ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คำว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็บอกไปแล้วว่าในหนึ่งร้อยได้เท่าไหร่ลูกได้เจ็ดสิบสี่คะแนนถูกไหมเพราะ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ น่ะถูกไหมอ่ะดังนั้น Kruguy ให้เป็นเต็มร้อยให้หมดนะครับดังนั้นถ้าเกิดคณิตศาสตร์นะฮะ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเต็ม หนึ่งร้อย ได้ เจ็ดสิบสี่ ไปดูวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ นะฮะเขาบอกว่าได้สามสิบแปดคะแนนเต็มเท่าไหร่ลูกเต็มห้าสิบแต่เมื่อกี้นี้มันเต็มเท่าไหร่ลูกเต็มร้อยเราทำให้เป็นเต็มเต็มร้อยได้ไหมได้แสดงว่าต้องคูณด้วยใครครับสองดังนั้นวิทยาศาสตร์ก็ต้องถูกคูณด้วยใครเช่นเดียวกันสองเช่นเดียวกันถูกไหมลูกนะฮะโอเคนะก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับวิทยาศาสตร์ก็คือเต็มหนึ่งร้อยเลยเนี่ยสรุปแล้วเขาก็คือจะได้เท่ากับเจ็ดสิบหกคะแนนโอเคว่าอ่าต่อไปไปดูภาษาไทยลูกภาษาไทยนะไทยปรากฏว่าอะไรลูกได้สิบแปดคะแนนจากคะแนนเต็มเท่าไหร่ละนะฮะยี่สิบห้าคะแนนเหมือนเดิมทำให้เป็นร้อยเอาใครไปคูณลูกสี่นะครับดังนั้นถ้าเกิดเต็มร้อยนะครับภาษาไทยจะได้เท่าไหร่เอาสี่ไปคูณสิบแปด สี่ แปด สาม สองนะฮะ สี่ หนึ่ง สี่ทบอีกสามเป็นเจ็ดสิบสองนะภาษาไทยเต็มร้อยก็คือจะได้เจ็ดสิบสองคะแนนจากนั้นไปดูภาษาอังกฤษครับไปดูภาษาอังกฤษครับอิงแล้วกันนะครับภาษาอังกฤษปรากฏว่าเขาได้กี่คะแนนลูกสิบห้าคะแนนแต่คะแนนเต็มมันเท่าไหร่ครับ ยี่สิบทำให้เป็นเต็มร้อยลูกคูณด้วยใครครับอะไรคูณยี่สิบได้หนึ่งร้อยลูกคูณด้วยห้าโอเคไหมครับดังนั้นไอ้สิบห้าก็ต้องถูกคูณด้วยใครเช่นเดียวกันลูกห้าเหมือนกันนะครับก็คือจะได้เต็มร้อยเนี่ยมีได้คะแนนเท่ากับเท่าไหร่ลูกนะฮะเจ็ดสิบห้าคะแนนนั่นเองโอเคโจทย์ข้อนี้นะฮะสรุปแล้วครับธานีเนี่ยทำคะแนนได้วิชาใดนะครับได้มากที่สุดเลยวิชาใดได้มากที่สุดก็ตอบทันทีเลยลูกก็คือเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ตอบข้อสองนะฮะเพราะทุกตัวเทียบกับเต็มร้อยหมดแล้วโอเคไหมลูกจบครับเป็นไงง่ายมากๆนะอ้าวต่อเลยครับข้อที่ยี่สิบสามกันไปเลยยาวไปยาวไปนะครับข้อที่ยี่สิบสามเนี่ยบอกว่า P แปรผันโดยตรงกับ Q เมื่อ P เท่ากับสี่ Q เท่ากับแปดค่าของ P และ Q เท่ากับสิบสองตรงกับข้อใดต่อไปนี้คุณพระคุณเจ้าที่รักครับการแปรผันมีสองแบบหนึ่งก็คือแปรแปรผันตรงกับแปรผกผันถูกไหมลูกคำว่าแปรผกแปรผันตรงหมายความว่านะครับถ้าตัวหนึ่งเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ต้องเพิ่มตามไปด้วยนี่เรียกว่าแปรผันตรงกันนะครับโอเคนะแต่ถ้าเกิดแปรผกผันหมายความว่าอีกตัวหนึ่งเพิ่มอีกตัวหนึ่งจะลดทันทีเลยดังนั้นหลักการเขียนการแปรผันหนูดูนะครับหลักการเขาบอกว่า P แปรผันโดยตรงกับ Q เราสามารถเขียนประโยคนี้ให้อยู่ในรูปสัญลักษณ์กลายเป็นอะไรลูก P แปรผันตรงกับ Q แบบนี้เลยโอเคไหมถ้าแปรผกผันมันจะอยู่ในรูปเศษส่วนโอเคเพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนจากสัญลักษณ์การแปรผันเป็นเครื่องหมายเท่ากับทำยังไงลูกก็ให้เปลี่ยนสัญลักษณ์การแปรผันเป็นเครื่องหมายเท่ากับได้เลยแต่อย่าลืมว่าต้องคูณด้วยค่าคงที่เสมอเราไม่รู้แหละค่าคงที่เป็นไงก็ไม่รู้มีตัวหนึ่งที่เป็นปัจจัยนะเปลี่ยนจากสัญลักษณ์การแปรผันเป็นเครื่องหมายเท่ากับคูณด้วยค่าคงที่เลย k คือค่าคงที่ใดๆนะลูกนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องไปหาค่าคงที่นั้นก่อนจากไหนล่ะเขาเมื่อกำหนดให้ p เท่ากับสี่และ Q เท่ากับแปดเห็นไหมเขากำหนดทั้ง P และ Q มาให้แล้วเราแก้สามารถแก้หา K ได้ไหมได้เลยดังนั้นเราจัดการแทนเลยครับแทน P อะไรครับแทน P เป็นสี่นะแทน Q เป็นแปดดังนั้นจะได้ว่านะครับ K มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองเอาละครับเหมือนกับเราจะไปหาสมการนะลูกนะครับดังนั้นเราจะได้ว่านะครับ สมการในที่นี้ที่อยู่ในรูป P กับ Q เนี่ยก็คือ P เท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณกับ Q เอาละทีนี้อยากจะหาค่าอะไรเราตอบได้หมดแล้วเห็นไหมสิ่งที่โจทย์เขาถามคืออะไรลูกค่าของ P เมื่อให้ Q เป็นอะไรลูกสิบสองเราก็จัดการแทน Q เป็นอะไรได้เลยลูกสิบสองได้เลยดังนั้น P เท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณ Q ก็คือได้อะไรฮะสิบสองตัดได้ไหมตัดได้เหลืออะไรลูกหกดังนั้นข้อนี้จึงตอบว่าถ้า Q เท่ากับสิบสอง P จะมีค่าเท่ากับหกตอบข้อหนึ่งเป็นไงอันนี้จะอยู่ในความรู้เรื่องตอนชั้นม สอง ใช่ไหมลูกหลักการแปรผันนะต่อไปข้อที่ยี่สิบสี่ยาวไปครับข้อที่ยี่สิบสี่บอกว่าถ้า y แปรผันโดยตรงกับ x นะครับถ้า y แปรผันโดยตรงกับ x เนี่ยนะฮะและแปรผกผันกับ z เอาแค่นี้ก่อนหนูเขียนประโยคสัญลักษณ์ให้ได้ นะฮะ y มันทำไมครับแปรผันตรงกับ x อ่ะสัญลักษณ์การแปรผันมาแปรผันตรงกับ x ก็คืออยู่ข้างบนเหมือนเดิมแต่แปรผกผันกับ z ก็คือต้องส่วนด้วย z ลูกโอเคไหมแบบนี้ก่อนนะช้าๆนะลูกนะครับพอมาแบบนี้แล้วปุ๊บไงต่อ Kruguy บอกว่าไงครับทุกครั้งเปลี่ยนสัญลักษณ์การแปรผันให้เป็นเครื่องหมายเท่ากับเลยแต่ต้องคูณด้วยค่าคงที่นะครับอย่างนี้ก่อนนะอ่าจากนั้นไปไล่หาค่าคงที่มาก่อนจากโจทย์ที่กำหนดให้โจทย์เขาบอกอะไรมาแล้วลูก x เท่ากับหก y เท่ากับหนึ่ง z เท่ากับสองแทนค่าลงไปเลยครับแทนค่าลงไปเลยแทน y เป็นหนึ่งนะครับ x เป็นเท่าไหร่นะลูกหก z เท่าไหร่นะลูกสองตัดกันครับนะฮะดังนั้นเราจะได้ว่านะ k จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสามโอเคไหมจากนั้นเราก็แทนในสมการนะครับจะได้ว่า y เท่ากับ x ส่วนด้วย สามแซด อย่างนี้ไปเลยโอเคไหมฮะเราได้สมการมาแล้วแล้วจากนั้นเขาบอกว่าจงหาค่า y เมื่อให้ x เป็นอะไรลูกสิบแปดและ z เท่ากับเท่าไหร่ลูกสองก็แทนตรงๆแล้วครับดังนั้นจะได้ค่า y เมื่อแทน x เป็นสิบแปดนะฮะแทน z เป็นอะไรลูกสอง สามคูณสองเป็นหก หกตัดกับสิบแปดเหลืออะไรลูกเหลือสาม y จะมีค่าเท่ากับสามนั่นเองข้อนี้เลยตอบข้อที่หนึ่งจบเลยอุ้ยง่ายมากเลยเป็นไงครับเออเนี่ยเอาให้คล่องเลยนะต่อไปข้อยี่สิบห้าครับนะฮะข้อนี้จะเป็นการอยู่ในเรื่องของการแปลงรูปเรขาคณิตนะครับจำได้ไหมมีการอะไรบ้างเลื่อนขนานการสะท้อนการหมุนถูกไหมฮะอ่าจำไม่แม่นเลยที่รักแล้วแบบนี้ทำยังไงล่ะหนูวาดกราฟคร่าวๆก็ได้เรามีแกนนอนกับแกน y แกนนอนคือแกนของ x แกนตั้งคือแกนของ y นะครับอ่ะทีนั้น Kruguy วาดพิกัดคร่าวๆนะครับแกนนอนคือแกนของ x แกนตั้งคือแกนของ y เนี่ยนะครับถ้าเกิด Kruguy มีนะฮะพิกัด x ลบนะ x เป็นลบใช่ไหมแสดงว่า x อยู่ฝั่งซ้ายแล้วถูกไหมจุดตรงกลางคือเป็นจุดกำเนิดหรือจุด origin เนี่ยนะครับก็คือมีพิกัดเป็นอะไรลูกศูนย์ ศูนย์ นะเรามีพิกัดลบ x แล้วก็ลบ y แสดงว่า x ต้องอยู่แดนลบแล้วก็ y ก็อยู่แดนลบด้วยเช่นเดียวกันอ่ะดังนั้นถ้าเกิดพิกัดตรงนี้ Kruguy ให้เป็นพิกัด ลบ x ตรงนี้ก็คือลบ y สมมุติมันอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะนี่คือพิกัดลบ x ลบ y ไม่รู้ล่ะเป็นตัวเลขอะไรก็ช่างแต่ตอนนี้หนูจำได้เนาะว่าถ้าเกิดเราแบ่งแกนพิกัดตรงนี้มันแบ่งเป็นสี่ สี่จตุภาคใช่ไหมหรือสี่ quadrant ถูกไหม quadrant ที่หนึ่ง quadrant ที่สอง quadrant ที่สาม quadrant ที่สี่แบบนี้โอเคไหมครับอ่ะแสดงว่าจุด เริ่มต้นของเราลบ x ลบ y อยู่ quadrant ที่ไหนครับ quadrant ที่สามโอเคนะอ่ะเขาบอกว่าสะท้อนตรงข้ามกับแกน y คำว่าสะท้อนก็เหมือนกับเราส่องกระจกอะครับโอเคไหมอ่ะดังนั้นกระจกคือตรงนี้ฮะกระจกคือตรงนี้นะฮะอ่ะกระจกพี่ไก่ให้เป็นสีหนึ่งแล้วกันอ่ะกระจกคือตรงนี้ฮะเห็นไหมเราเอาจุดลบ x ลบ y มาสะท้อนกระจก ภาพที่เกิดจากกระจกก็คือจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันถูกไหมฮะดังนั้นพิกัดของการสะท้อนก็คือต้องมาอยู่ตรงนี้ฝั่งขวาละซึ่งไอ้ฝั่งขวาเนี่ยพิกัด x มีค่าเป็นอะไรลูกบวกแต่ y ยังคงเป็นอะไรอยู่ครับติดลบเหมือนเดิมดังนั้นข้อนี้ก็เลยต้องตอบ x แล้วก็ลบ y เป็นภาพที่เกิดจากการสะท้อนเกิดขึ้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อสามนั่นเองโอเคไหมลูกนะง่ายๆไม่มีอะไรเลยนะครับโอเคนะอ่ะถัดมาเลยนะครับ